สวัสดีครับสำหรับคนที่เข้ามาดูช่อง Nat Thailand ตอนนี้ไลฟ์ดึกหน่อยเนาะของดีบางทีเราต้องมาตอนดึก ก็คือวันนี้จะมาพูดถึงตัวSpark AR นะครับ ก็คือตัวที่สามารถทำฟิลเตอร์บนInstagram กับ Facebook ได้เลย แล้วเอาไปใช้ตอนไลฟ์ได้ด้วยนะ ซึ่งตอนเอาไปใช้ตอนไลฟ์เนี่ย มันก็ต้องกดลิงก์ เอาลิงก์ไปนู่นนี่นั่นใช่ไหมเหมือนตัวของ Facebook Frame ซึ่ง ถ้าถามว่าตัว Facebook Frame ตอนเนี้ย หลายๆคนติดปัญหาเรื่อง การ ใช้ Facebook Frame ไม่ได้เนาะว่างั้นดีกว่า นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ สักครู่ตึง หน้าตามันอย่างนี้ นี่มันขึ้น The character of new profile frames is unavailable หรือถ้าเป็นภาษาไทยหลายๆคน inbox มาแล้วนะ ใช้งานไม่ได้ ก็ถ้าใช้งานไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ บอกตามตรงยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ก็ แป๊บหนึ่งขอไปปิดประตูก่อน มาละ มา ก็ คลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดให้มันสั้นลงเนาะแล้วก็ตามที่ เขียนไว้เลยว่าสามารถทำฟิลเตอร์ภายใน 20 นาที โดยที่ ไม่ต้อง มีความรู้ทางด้าน programming อะไรเลยไม่ต้องเขียนโค้ดด้วย อันนี้ใช้ 2D ก็ได้ด้วยนะครับ สักครู่นะครับ โอเค ก็ก่อนที่จะสอนเนาะภายใน 20 นาที Subscribe ช่อง Nat Thailand ให้ด้วยนะ แล้วก็ถ้ามีคำถามเหมือนเดิมเลย คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอ ไลฟ์ก็ได้ แล้วก็ ถ้ารู้สึกว่า เฮ้ย ตอบไม่ทันท่วงทีนู่นนี่นั่นนะครับ ไปที่Facebook เพจของผมผมเปิดไว้แล้วนะครับ สามารถที่จะเข้าไปแชทคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัวของ Spark AR นิดหนึ่ง เดี๋ยวขอดูหน่อยซิ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค ตึ๊ด ชึดสักครู่นะครับ ขอ test การสวิตช์ไปสวิตช์มานิดนึง โอเคเห็นผมชัดเสียงชัดเนาะ ก็ มา เข้าสู่โหมดสอน Spark AR ง่ายๆเร็วๆเลยนะครับก็คือไปที่ w w w ตามนี้นะฮะไม่รู้มันจะมี w w w ป่ะมันเป็นรูปกุญแจเงี้ย Spark AR นะครับดาวน์โหลดมันมาใช้เลยแล้วก็ติดตั้งอันนี้ไม่สอนนะมันง่ายมากไม่ต้องมีใครสอนก็ได้ ก็ PC ก็ next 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 ไป Mac ก็ next next ไปยกเว้นว่าเป็นของบริษัทของโรงเรียนมันจะมีระบบป้องกันนู่นนี่นั่นก็อันนี้ก็ไปหาทางเอาเองนะคุยกับ IT นะครับแล้วก็อันนี้คือหน้าตาFacebook Frame ซึ่งตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะจ๊ะมันขึ้นเป็นแบบนี้เวลา Open Frame Studio นี่มันขึ้นไม่ได้แล้วผมสร้างไปเยอะมากนะครับก็มีคนเข้ามาใช้ พอสมควรแล้วก็ ฝากกด ไลค์ช่อง Nat Thailand ให้ด้วยไม่ใช่ดิฝากกด ไลค์ช่องคาดีๆให้ด้วยนะฮะถ้าสนใจรถ มือสองก็สามารถที่จะไปที่คาดีๆได้เลยขอโปรโมทนิดนึงเขาเป็นสปอนเซอร์ช่องผมนะครับ search คำว่าคาดีๆก็ไม่ใช่ search คำว่า Spark ดีๆมันก็ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ผมมีการติดตั้งแล้วด้วยเปิดปุ๊บหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ Create New นะครับก็มี template ให้นะครับ ตอนนี้เราไม่ใช้ template อะไรเลยทำตามผมอย่างเดียวเลยนะไปที่ New นะครับเลือกเป็น blank project ฮะ กดคลิกเข้าไป ปุ๊บมันก็จะมีโชว์ทิปนู่นนี่นั่น maybe later นะครับกดไป นี่ ปึ๊บขยายนิดนึงขยายให้ใหญ่ๆเลย อันนี้ผมใช้ iMac นะมันจะจอมันจะใหญ่นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวซูมให้ตอนตัดแล้วกัน อันนี้ก็คือหน้าตาผมข้างบน นี้ที่เห็นเป็นรูปนี้สามารถ เลือก device ต่างๆได้นะ ผมบอกประมาณนี้แล้วก็ ถ้ากดลากนะครับมันก็จะเหมือนหมุนกล้องอ่ะแต่เราไม่หมุนนะ กดขยายนิดนึงก็ได้กดขยายนี่เห็นไหมมุมข้างๆนี้ขยายปุ๊บ แล้วก็ ด้านซ้ายเนี่ยเป็น device มี camera มี scene มีข้างล่างเป็น access นะครับแล้วก็Properties แล้วก็ transformation รู้อย่างนี้ไปก่อนรู้อย่างนี้ไปก่อน จะได้ทำตามได้ถูกนะครับ มี layer ให้ด้วยเราก็ไม่ได้ใช้นะครับแล้วตรงกลางนี้สำคัญ viewpoint ก็คือ มันแสดงผลเป็นแบบเหมือนกล้อง 3D ซูมเข้าไปนะครับ เราเพิ่ม ที่ Camera นะครับปุ๊บกดคลิกขวา Add นะครับไปที่ Face Target Face Target เลย Face Target ปึ๊บ ตรงนี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไปที่ Plants P L A N E Plants มันจะมีอะไรไม่รู้ติดอยู่บนหน้านี้นะครับ อันนี้ขอให้ทำตามนี้นะ จะได้แอปปุ๊บผ่านเวลายื่น Facebook นะครับ ทีนี้ ตรงนี้ใช่ไหม เราเห็น Access ตรงนี้ใช่ไหม กด From Computer ปึ๊บ ผมดาวน์โหลดมายังผมโปรโมทช่องผมแหละ ไม่มีอะไร โลโก้ กดเข้ามา ปึ้ง มาไหมเฮ้ยทำไมมาแล้วช้านิดหนึ่งมาแล้ว มันก็จะเห็น texture มันก็จะดาวน์โหลดไว้เงี้ย มันน่าจะเก็บไว้บนคลาวด์อะไรสักอย่างนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยไปที่ plants นะครับ ตั้งชื่อให้มันนิดนึงว่า logo logo ใครใช้โลโก้อะไรก็ใช้ไปนะครับ กดปุ๊บนะครับ ฝั่งขวา properties ตรงนี้นะครับปุ๊บ เห็นคำว่า material ไหม material กดบวก เห็นไหม material access ตรงนี้ก็ตามมาตั้งชื่อให้มันด้วย logo นัดปุ๊บปุ๊บ material มันจะเด้งไปเด้งมานะครับไม่เป็นไร แล้วพอมันมี material เห็นไหม material ตรงนี้สามารถใส่สีได้นะ แม่งสีมาอยู่ตรงนี้เลือกสีกดโอเค เห็นไหมสีเป็นสี แล้วก็ sharpener ก็ลองดูดิ มันจะเป็นยังไง อ๋อ เป็นอย่างนี้ปุ๊บ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเอาเป็น standard แล้วกันนะ แล้วก็เป็นชุดนะครับ เลือกโลโก้นัดนะครับ ก็คือ material ตรงนี้ จะเอาตรงนี้มาใส่ข้างบนนี้ ต้องกดที่ material ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ฮะ โลโก้ Nat Thailand ตั้งชื่อไว้แล้ว อ้าว ถ้ากด new มันคือ new นะครับ ถ้ากดโลโก้ปุ๊บ มาแล้ว เห็นไหม มีเฟรมขึ้นมาแล้ว แต่มันเล็กใช่ไหม มันเล็กใช่ไหม ทีนี้เห็นเหลืองๆนี้ป่ะ อันนี้คือหน้าเรา หัวเรา กดที่ตรงนี้ ตอนแรกมันชื่อ plant ใช่ไหม เห็นตรงนี้ไหม มันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมผมแนะนำให้ทุกคน stop กล้องก่อน ปุ๊บ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เอาขึ้นเอาลงอย่างนี้ได้ เห็นไหมตามหน้าเราเลย ให้เลือกตัวนี้ นี่ แล้วกดตรงกลางลากนะครับ ปึ๊ บลากขึ้นนะครับ ลากขึ้น เน้นว่าลากขึ้นนะครับ ลากขึ้น เอาแบบ เราเอาพอใจอะประมาณนี้ เรากด play สิ กด play เห็นไหม ขยายให้มันนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวไม่เห็น อ่ะ นี่เห็นไหม นี่ play ก็มาอยู่บนหน้าเราแล้ว ทีนี้ถามว่ามันจะต้องหยุดกล้องไหมเวลาที่นู่นนี่นั่น เดี๋ยวลองดูปึ๊บ อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะตรงกลางแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าจะยืดได้ไหม ยืดเฉพาะข้างล่างยืดได้ แต่ว่าสัดส่วนคุณจะเสีย เดี๋ยวผมลองให้ดู กดค้างลากลงนะฮะ เห็นไหม ยืดแล้วมันจะเสีย กด Command Z หรือ Ctrl Z สิ ได้ไหม ได้นะครับ ประมาณนี้ เห็นไหม มีหน้าเรามาแล้ว ใครอยากจะเอาไปติดอะไรนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับ อันนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเลยจริงๆ ทีนี้นะครับ ไปที่นี่เลยนะ Test on Drive ทำได้ กดปึ้งนะครับ ส่งไปที่ Facebook Instagram เลือกได้หมด เดี๋ยวผมจะลองส่งไปที่ตัวของ Facebook นะ เอาไม่เอาดีกว่า Instagram มันดูสวยๆนะปึ๊บ โอ้ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ระหว่างนี้ผมขอเช็ค OBS นิดนึง โอเค ถูกแหละนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของความเร็วเนี่ยนะครับ ทีนี้มันมาแล้วตัวของ IG นะครับ ทีนี้ผมแป๊บหนึ่งนะ ขอสวิตช์ตัว OBS นิดหนึ่งเพิ่ม ไม่ต้องเพิ่ม device ต่อเข้านี่เลยปักนี่นะ IG มันเด้งมาแล้ว IG มันเด้งมาแล้วตึ๊ดแป๊บหนึ่งนะ ไหนวะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรูปหัวใจ ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมมันจะเทสอยู่ข้างบน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาขึ้นจอปึ๊บ เห็นแล้วนะ กดไปปึ๊บ มันจะบอกว่าอันนี้มันเป็นการทดสอบเอฟเฟกต์เท่านั้น ยังไม่ได้แอปพูฟจากทางSpark AR หรือ Facebook Team นะฮะ กดดำเนินงานต่อนะครับ กด เห็นไหม ได้เลยนะ ได้เลย ก็ ประมาณนี้ อันนี้คือ test นะ แล้วถามว่าสามารถ swap กล้องได้ไหม หรือ switch กล้อง กดข้างล่างปุ๊บ switch กล้อง ได้อยู่นะ พอละ อันนี้คือตัวอย่างเนาะ สามารถถ่ายเบื้องต้นได้ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ กลับมาที่กล้องนี้นะครับ ปึ๊บ ทีนี้ขั้นตอนถัดไปเรา Public จะมี Public ตรงนี้นะฮะ ด้านซ้าย แล้วก็ Public ด้านขวานะ กดอันไหนก็ได้มั้ง ลองดูปึ๊บ มันก็จะบอกว่า Public New Project ใช่ ก็ใช่ฮะ กด Record Video ใช่ Record Video ไปปึ๊บ เห็นไหม อ๋อ มันไปกล้องนู้นนะครับ ผมกดกลับมาที่ Camera กล้องหน้านิดนึง ได้แล้ว แล้วผมลองกด ปึ๊บ ก็ให้มันจับไปนิดนึง พอสังเขปครับ กด stop อันนี้ก็ถือว่าเป็น ตัวที่ เอามาแทน Facebook Frame แล้วกันนะ แต่ว่าใช้เวลาแอปปุ๊บประมาณ 1-3 วัน ถ้าติดเสาร์อาทิตย์ก็ <laughs> ใช้เวลาประมาณหนึ่งนะ ไฟล์วิดีโอท่าทางจะใหญ่ อันนี้ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนเลยนะ อันนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่า ของผมน่าจะเน็ตช้า ตัวเนี้ยก็ ลองดู ขอเช็คนิดนึง มอนิเตอร์นิดนึง มีใครดูไลฟ์ไหม เผื่อมีตอบในไลฟ์ โอเค ก็ตอนนี้ไลฟ์มา 14 นาทีแล้ว Open Widget ตึ้ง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 อ๋อ โอเค ก็อาจจะไลฟ์นี้มีปัญหานิดหน่อยนะฮะ สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มี no data ด้วย Preparing ต่อไป ขอดูหน่อยสิ Steam Health Analytics ตึ๊ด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  Error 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 ขอดูที่ ตัวนี้หน่อยสิ ก็ buffer ปกตินะ ไม่เป็นไร ดูซิ ไปที่ Spark AR 14 นาทีแล้ว บอกเขา 20 นาที ทันไหมเนี่ย เสร็จแล้ว กด save นะครับ แล้วก็อัปโหลด มันก็จะเปิดตัวเบราว์เซอร์เรา ถ้าใคร set up เบราว์เซอร์ไว้เป็น Chrome มันก็เปิด Chrome ถ้า set up ไว้เป็น Safari มันก็จะเปิด Safari นะครับ อันนี้ ก็ มีไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ ก็ถามว่า all platform เลยไหม Facebook Instagram ได้หมดนะครับ แล้วก็ให้ใส่ตรงนี้นี่ name ลืมไป name เป็น Nat Thailand นะครับ เพจ โอ้ the name contain โอ้ไม่ได้นะไม่ได้ เอาเป็น นัดเพจได้ไหมนัดเพจได้นะครับก็จะมีแจ้งเตือนว่า ไม่ให้ใช้ชื่อแบบชื่อนามสกุลจริงมั้ง นะครับ ตรงนี้ category หรือประเภทของมันเลือกเป็นไปตามที่เราชอบเลยผมเลือกเป็นเซลฟี่นะครับปึ๊ก เซลฟี่ keyword ผม อันเดียวพอ อ่ะ YOUTUBE เป็นใจเป็นนัด YouTube นะครับ ปึ๊บตรงนี้เรามาเลือกซีนตรงนี้ได้นะครับจะเป็นซีนไหนกดปึ๊กเข้าไปนะครับหรือจะ replace ก็ได้เอาภาพสวยๆอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้สำคัญนะฮะไอคอนตรงนี้กดชูดลงไป นะครับแล้วก็ ผมทำขนาดไปแล้ว200 x 200 พิกเซลและถ้า ใครยังไม่มีรูปตรงนี้ต้องทำด้วยนะ <laughs> มันบังคับก็ไปทำใน มือถือก็ได้เนี่ยนะครับในไอ้อะไรนะ PicsArt ที่ผมเคยสอนไปอันนั้นก็สามารถกำหนดขนาด ของ รูปภาพได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ส่งเข้ามาปึ๊บ มันก็ถาม confirm ไป มันก็ได้แล้วเห็นไหม200 x 200 พิกเซล เสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็กด save หรือ submit ก็ได้ แค่นี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับคือ รออีก 1-2 วันเขาใช้คนตรวจนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมมีทำไว้แล้วนะครับ เป็นตัวอย่างนะ ทำไว้แล้วเป็นตัวอย่าง โอ้17 นาทีแล้ว โอ้โหลดนานจังเลย จะสังเกตว่า เอฟเฟกต์บางอันไม่ผ่าน บางอันผ่าน อันนี้ก็ไม่แน่ใจมัน ทำไมนะครับ แต่ทีนี้ เข้าไปที่ตรงนี้ Nat Thailand ตึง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 อันนี้ผมทำแบบวิงมาแล้ว ก็ อันนี้เป็น test เฉยๆนะ มีอันอื่นไหมที่ approve และไม่ approve No เน็ตช้าจังเลยนะครับ ก็ขอสวิชเป็น ตึ๊ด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  Nat Thailand ลองกดเข้าไปนิดนึง อันนี้ เตือนอันนี้เลยที่จะเปิดหาให้ดูก็คือ ถ้าสมมุติว่าเรา ทำ text ที่อยู่บนเนี้ย แล้ว text ไม่วิ่งตามหัวเงี้ยไม่วิ่งตามหน้าเงี้ยมันก็ไม่แฮดปูมันก็จะมีแจ้งเตือนมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนด้วยว่า try doing one of those delete the text if you didn't need it ก็คือ มันก็คงไม่ให้อะ text ถ้าเราไม่ need มันนะทำทางที่ดีทำเป็นแบบ โลโก้โลโก้อะไรเงี้ยลองดู อ่ะอันนี้คือ simple นะ ก็จบภายใน 19 นาที ทีนี้มีแถมให้นะครับ หลังจากนี้ สำหรับคนที่สนใจนะ อันนี้ถ้าไม่สนใจก็ออกไปเลยแล้วกันเนาะ เราเอาคนที่สนใจนะครับ กด skip ไปได้เลยนะครับ กด close ตรงนี้นะครับ ทีนี้ เห็นแบบนี้ใช่ไหม ลองไปทำใน ตัว ตรงเนี้ยเฟรมเนี้ยให้มันเคลื่อนไหวทำได้นะ ก็ผมจะเพิ่มเข้าไปเป็น add asset เป็น animation sequence นะครับ เขียนว่า logo นัด ปึ้ง ทีนี้ผมมาที่ตัวของ นัดตรงนี้ แล้วก็ไปที่ create new แล้วก็ไปที่ logo logo animate ปึ๊บ ได้โลโก้แล้วนะ แล้วก็ไปที่ texture ด้านขวานี้เห็นไหมสังเกตว่าเราเปลี่ยนปุ๊บ มันจะขึ้นมา กดไปที่ new animate sequence ลองดู โอ้ มันขึ้นมาใหม่เลย ผมต้องทำอะไรผิดสักอย่างแน่เลย ปึ๊บ กดไปที่ นัดโลโก้อันนี้แล้วกันนะ ลองดูสิ ไม่มา นัดโลโก้ อันนี้มานะครับ sequence อันนี้ไม่มา ขอรีมูฟก่อนนะ ผมต้องทำอะไรผิดแน่ๆเลย ตึง Animate นัดโลโก้ โลโก้นัดปุ๊บ ไม่หมุนเหรอ โลโก้ Animate ปุ๊บ แม่จะทำโชว์สักหน่อย ก็มาติดตรงนี้นะ Advanced Render ตึ๊ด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 อ๋อ ผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือลืม Import ตัวของ Animate เข้ามาในนี้นะครับ มันต้อง Import เข้ามาก่อนนะครับ ก็คือไปที่ เดี๋ยวผม delete เนี่ยปุ๊บ เอาใหม่ตั้งแต่ต้น เอาใหม่ตั้งแต่ต้นเลย ขอโทษที ลบแม่งไปเลย ลบ ทีนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้ เอาใหม่นะ ปึ๊บ เอาใหม่เลย อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ มันเป็นแพนส์แบบว่างๆ ไม่มีอะไร ถ้าเราเลือกเป็นโลโก้ มันก็เข้าเป็นโลโก้แบบนี้นะฮะ ตามทำเป็น Animate อย่างแรกเลยฮะ ขึ้นมาก็ Material ไปก่อนนะครับ LOGO Animate สร้างไปก่อน1ที แล้วก็ไปที่ Animate Animation Sequence สร้างเป็น LOGO Animate ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ คลิกตรงนี้ด้านขวานี่มันจะเห็นไหม มันจะพูดถึง texture กด Choose New Texture กดปึ้ง จะสังเกตว่าผมทำไว้ทั้งหมด 8 sequence นะครับ 8 ซีนนะครับ ไม่ซ้ำกันด้วย ปึ๊บ กดเข้ามา รอมัน import นิดนึง พอมัน import เสร็จปุ๊บ เราไปที่ไอ้ข้างขวาให้มันลูปไว้นะ อย่าลืมนะ ไปที่ Nat Thailand นะครับ ปึ้ง กดโลโก้นะครับ Animate ตอนนี้มันเป็นเทาๆใช่ไหม ผิดพลาดจากผมเองนะครับ ผมก็ชูดตรงนี้โลโก้ Animate ปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะมีโลโก้หมุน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 รอบๆแล้ว อันนี้คือลองไปเล่นดูนะครับ แล้วก็ไป set up ตรงนี้นิดนึง ให้มันน่าจะเป็นเฟรมนะ ลองเป็น 15 ดูดิ ช้าลง เอาช้าลงอีก 5 ปึ้ง เห็นไหม จะเห็นว่า ตัว โลโก้ ที่บนกรอบนี้ก็จะช้าลงปึ๊บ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  ว้า ลองดูลองดู ก็ลองสนุกดู นะครับ 2 ดูสิ2ให้มันช้าไปเลย อ่ะ กดลูปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ช้าอย่างนี้ดีกว่า เห็นไหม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  ลองไปเล่นกันดู แล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ จะมาสอนอีก นะครับ เรื่องของทำ Spark AR อันนี้ทำ สร้างแทน Facebook Frame แม่งไปเลยนะครับ แล้วก็มันสามารถเอาลิงก์ แบบมาทำไลฟ์ได้อีกนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อันนี้คือพื้นฐานเบื้องต้น แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าจะเอาลิงก์ยังไง เดี๋ยว ผมลองเปิดนี้ก็ได้นี่ เอาเป็น Spark AR ที่ Approve ไปแล้วนะครับ Approve ไปแล้ว เอาที่ Approve ไปแล้ว Home มีอันไหนที่ Approve ไปแล้วนะAccount นี้ยังไม่ Approve ขอเป็น Account ส่วนตัวนะ ตึ๊ด วิ่งอันนี้ Open 2 ครั้งมีคน Open 2 ครั้ง เอานี้ก็ได้ เอาเป็นแชร์ นี่ ได้ URL อย่างนี้ไปเลย จะเลือกเป็น Instagram นู่นนี่นั่น เอาไปได้เลย เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เป็น Unique อันนี้ Tiny ด้วย เหมือน Facebook Frame ไหม นี่ Send Noti เข้ามา ครับหนึ่งขอ switching จอ น้อยหนึ่ง ลืม ตึ๊ดตึ๊ด มาไหม ตึ๊ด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  มันให้แท็กไม่ได้ ฮะ ทำไมไม่แท็กหรือมันจับไม่ได้ ผมอาจจะใช้การแท็ก ยากนิดหนึ่งพอดีว่า มันมืดนะ ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ยังไงก็ติดตามช่อง Nat Thailand ด้วยนะครับทั้งสองช่องทางเลยก็คือทาง Facebook และก็ YouTube เลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณเนี้ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะสอนวันนี้ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ Spark AR เหมือนเดิม EP 2 มาแน่ๆนะครับ สวัสดีครับ